สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตัดผมกันนะครับเพราะว่าปีใหม่แล้วอยากทำอะไรใหม่ๆกันบ้างเลยจะมาเอาผมตรงนี้ออกคือจริงๆแล้วว่าผมประมาณนี้ของพัดมันกำลังโอเคแล้วแหละมันแบบความยาวต่างๆมันโอเคแล้วแต่ว่าคิดว่าจะมา downperm ก็คือว่าทำให้ข้างๆเนี่ย มันแบนลงมาเวลาที่มันเซ็ตผมเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะไปยกข้างบนด้วยเวลาเซ็ตได้แบบมี volume แบบนี้เพราะอันเนี้ยกว่าเราจะเซ็ตเสร็จใช่ป่ะมันยากมันแบบมันเสียเวลานานต้องไดผมนู่นนี่อะไรเงี้ยก็เลยจะมาให้ที่ร้านทำให้วันนี้มาที่ร้าน House of Style นะฮะอยู่ตรงสุขุมวิทซอย31เดี๋ยวเราไปดูกันว่า before after เนี่ยเป็นยังไงนี่คือ before แล้ว after เป็นยังไงไปฮะ
ใช่
ขั้นตอนแรกเราต้องมา ล้างผมมันก่อนนะฮะถูกไหมครับคุณวินครับ
ใช่ครับ
นี้จะเป็นคนที่ดูแล
เพราะว่าเสร็จผมมาก็ต้องล้างตัวเอา setting ออกก่อน
เราก็จะเรียวๆกันแบบนี้เลยนะ
ถ่ายกันเรียว
เรียวจัดโอ้โหหน้ามุมนี้ไม่ได้เลย
ๆได้มันได้ เคยทำมาก่อนไหมฮะ
เคยมา 2-3 ครั้งครับ อันนี้เราต้องกัน นี่ก่อน ต้องมาแบ่งผมก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าเราจะแบบเอาน้ำยาลงตรงไหนบ้าง หน้าเราก็จะเป็นเหมือน หัวหอมแล้วตอนนี้ ลงน้ำยาก่อน คือเราจะลงน้ำยาก่อนแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาตัดผมออก
ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดตัดออกปุ๊บเนี่ยเราค่อยมาทำบางทีมันจะสั้นไปนะฮะเราแบ่ง ข้างด้วยแล้วก็ข้างหลังด้วยนะฮะ เวลาทำมันต้องมีข้อระวังอะไรไหมครับ
ก็
แบบเวลาที่แบบลงน้ำยาอย่างเงี้ยต้องมีระวังอะไรไหมแบบ
ว่าระวัง
เยอะไปน้อยไป
โดนผิวหนัง
อ๋อ อันนี้คือโดนเต็มคอแล้วนะ <laughs> ยัง นี่นะฮะเรา downperm เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็นสว่างๆเรา downperm เสร็จแล้ว มันก็จะแบบข้างๆจะมีความแบบแบนๆแล้วเห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวต้องมา เป่าแล้วก็เล็มออกเนาะ คือ downperm ตรงนี้ไป แบบแบนๆเลย คือผมมันจะไม่ดีดออกมานะ ต่อไป ไปตัดกันนะครับ อันนี้คือเรา downperm กันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปสระมาแล้วมันก็จะแบบมีความแบนๆมากขึ้นเห็นไหมเนี่ยให้ดูแล้วกันเห็นปะเพราะเมื่อกี้ตอนที่เราตอนแรกอะข้างๆมันชี้มากเลยแต่ว่าตอนนี้มันแบ่งเป็น layer แล้ว ข้างๆนี้มันก็แบบแบนขึ้น เดี๋ยวเราต้องมาเล็มออกอีกนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไป ตัดกันต่อฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะ เอาแค่ความหนาออกเพราะความยาวคิดว่าโอเคแล้วแต่ว่าพวกตรงหูตรงเนี้ย มันแบบมันแทงหูใช่ไหมเราก็เลยต้องเดี๋ยวเล็มออกหน่อย ให้มันดูเป็นทรงหน่อย เอาล่ะ คือถ้าเกิดผมมันบางลงมันก็เซ็ตง่ายขึ้นเวลาจับมันก็จะแบบ ไม่เป็นก้อนมากนะฮะ
ใช่ครับผมมันจะดูพริ้วขึ้น
แบบพริ้วไหวตามสายลม
พริ้วไหว
คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคน ผมยาวแต่ว่ามันยังเซ็ตง่ายอยู่เพราะว่าเขาแบบมีการ เล็มที่ดีเนาะผมมันไม่หนาเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันบางเกินไปมันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันจะจับแล้วมันไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะครับก็ต้องพอดีพอดีหน่อย หรือบางคนแบบผมสั้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้หน้าของเราเด๋อได้อย่างพัดเนี่ยผมสั้นปุ๊บเนี่ยหน้าเด๋อมากเลยก็ต้องแบบมีไว้หน่อยเพราะเราหน้าแบบเป็นคนหน้ากลมใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็ต้องยาวแต่ว่า ก็ให้มันบางหน่อยละกัน แล้วพอมันบางลงเนี่ยมันก็จะทำให้ ผมเรามันมีวอลลุ่มมากขึ้นด้วย เวลาจับอะไรเงี้ยมันก็จะเซ็ตง่ายขึ้น คือตอนแรกวันนี้อยากจะ ย้อมผมด้วยแต่ว่า เขาบอกว่าย้อมไม่ได้ เพราะว่าเรา downperm ไปละแล้วก็ถ้าเกิดย้อมด้วยมันเหมือนเป็นการเอา สารเคมีเยอะเกินไปใส่หัวเดี๋ยวผมเสียนะครับเลยทำอย่างเดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาทำสีผมใหม่แต่ทำสีเทา เรียบร้อยแล้วฮะวันนี้ก็มาตัดผมแล้วมา downperm นะครับเป็นไงบ้างโอเคไหมคือเราก็ไม่ตัดให้มันแบบสั้นมากนะครับก็ให้ยังมีความยาวอยู่แต่ว่าก็ซอยออกแล้วเราเซตเนี่ยมันเซตง่ายขึ้นแล้วก็ค่อนข้างทำเป็น downperm ไปก็เลยทำให้ผมเนี่ยเห็นไหมมันจะแบนๆหน่อยอันนี้คือเราไม่ได้กดเยอะเลยคือถ้าเกิดเราไม่ downperm ใช่ไหมผมจะพองๆแล้วก็ชี้ทิ่มหูอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะแวะกันมาได้ที่ House of Style นะครับอยู่ที่สุขุมวิท31นะฮะเขาจะเด่นๆในเรื่องของแบบทำสีผมเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาทำเพราะว่ารอบนี้ยังติดถ่ายละครอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ทำ downperm กับทำสีของกันไม่ได้นะก็ต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะทำได้แต่ว่าผมก็อาจจะเสียได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำเดี๋ยวบอกพี่ออกมาแล้วสีเทานะฮะอยากจะสีเทามากครับแวะมาดูได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลย ไปแล้วฮะสวัสดีปีใหม่ครับ